พระธรรมดาเนียลบทที่ 6 ดาริอัส ทรงเห็นชอบให้แต่งตั้งเสนาบดี120 คน ปกครองทั่วราชอาณาจักร โดยมีผู้บริหารการปกครอง3 นาย ปกครองเหนือคนเหล่านั้น หนึ่งในสามนั้นคือดาเนียล เสนาบดี จะรายงานต่อผู้บริหารการปกครอง เพื่อรักษาผลประโยชน์ของกษัตริย์ ดาเนียล มีคุณสมบัติดีเด่นเหนือกว่าผู้บริหารการปกครองคนอื่น และเสนาบดีทั้งหลาย กษัตริย์จึงดำริจะแต่งตั้งให้เขาดูแลทั่วราชอาณาจักร ด้วยเหตุนี้ ผู้บริหารการปกครองคนอื่นและเสนาบดีทั้งหลาย จึงพยายามจับผิดดาเนียล ในงานราชการแผ่นดินแต่ไม่สำเร็จ พวกเขาไม่พบข้อบกพร่องของดาเนียลเลย เพราะเขาซื่อสัตย์ ไม่เคยฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือละเลยหน้าที่ ในที่สุดคนเหล่านี้ก็พูดกันว่า เราไม่มีทางหาเรื่องจับผิดดาเนียลคนนี้ได้เลย นอกจากเรื่องเกี่ยวกับพระบัญญัติของพระเจ้าของเขา ฉะนั้น ผู้บริหารการปกครองคนอื่น และเหล่าเสนาบดี จึงรวมกลุ่มกันเข้าเฝ้ากษัตริย์และทูลว่า ข้าแต่กษัตริย์ดาริอัส ขอจงทรงพระเจริญ ข้าพระบาททั้งหลาย ผู้บริหารการปกครอง ข้าหลวงภาค เสนาบดี ราชมนตรี และผู้ว่าการทั้งปวง เห็นพ้องต้องกันว่า ฝ่าพระบาท ควรออกพระราชกฤษฎีกาว่า หากผู้หนึ่งผู้ใดอธิษฐานต่อเทพเจ้า หรือขอต่อมนุษย์ นอกเหนือจากฝ่าพระบาทในช่วง30 วันที่จะถึงนี้ ข้าแต่กษัตริย์ผู้นั้นจะต้องถูกโยนลงในถ้ำสิงโต บัดนี้ข้าแต่กษัตริย์ ขอทรงออกพระราชกฤษฎีกาเป็นลายลักษณ์อักษร ที่ไม่มีผู้ใดเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งตามกฎหมายของชาวมีเดียและเปอร์เซียจะยกเลิกไม่ได้ ฉะนั้นกษัตริย์ดาริอัส จึงให้ออกพระราชกฤษฎีกาเป็นลายลักษณ์อักษร เมื่อดาเนียลทราบว่า พระราชกฤษฎีกาประกาศใช้แล้ว เขาก็กลับบ้าน และขึ้นไปยังห้องชั้นบน ซึ่งหน้าต่างเปิดไปทางกรุงเยรูซาเล็ม เขาคุกเข่า อธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าของเขา วันละ3 ครั้งตามที่เคยปฏิบัติเสมอมา แล้วคนเหล่านั้น รวมกลุ่มกันไปเฝ้าดู และพบดาเนียลอธิษฐานทูลวิงวอนขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า พวกเขาจึงไปเข้าเฝ้ากษัตริย์และทูลเกี่ยวกับพระราชกฤษฎีกาว่า ฝ่าพระบาททรงออกพระราชกฤษฎีกาแล้วไม่ใช่หรือว่า หากผู้หนึ่งผู้ใดอธิษฐานต่อเทพเจ้า หรือขอต่อมนุษย์นอกเหนือจากฝ่าพระบาทในช่วง30วันนี้ ข้าแต่กษัตริย์ ผู้นั้น จะต้องถูกโยนลงในถ้ำสิงโต กษัตริย์ตรัสตอบว่า กฤษฎีกานั้นมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายของชาวมีเดียและเปอร์เซีย ซึ่งยกเลิกไม่ได้ พวกเขาจึงทูลกษัตริย์ว่า ข้าแต่กษัตริย์ ดาเนียล ซึ่งเป็นเชลยคนหนึ่งจากยูดาห์ ไม่ใส่ใจในฝ่าพระบาท หรือพระราชกฤษฎีกา ที่ทรงให้บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร เขายังคงอธิษฐานวันละ3 ครั้ง เมื่อกษัตริย์ทรงทราบเช่นนี้ก็ทุกข์พระทัยยิ่งนัก ทรงครุ่นคิดหาวิธีช่วยเหลือดาเนียลจนพลบค่ำ คนเหล่านั้นก็รวมกลุ่มกันมาเข้าเฝ้าและทูลว่า ข้าแต่กษัตริย์ ขอทรงระลึกว่า ตามกฎหมายของชาวมีเดียและเปอร์เซีย คำสั่งหรือกฤษฎีกาใดๆของกษัตริย์ที่ออกไป จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมดาเนียลบทที่ 6 นะครับ ข้อคิดของ พี่น้องอาจจะเหมือนและอาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดครับอยู่ในข้อที่ 3 พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า แล้วดาเนียลคนนี้ก็มีชื่อเสียงกว่าอภิรัฐมนตรีอื่นๆและอุปราชทั้งหลาย เพราะวิญญาณเลิศสถิตกับท่าน และกษัตริย์ทรงมีแผนจะแต่งตั้งท่านให้ครอบครองอาณาจักรนั้นทั้งหมด ดาเนียลนะครับเป็น คนยิวซึ่งไปเป็นเชลยนะครับอยู่ที่นะครับอาณาจักรเปอร์เซียดาเนียลใน เปอร์เซียนั้นมีชีวิตที่ คล้ายๆกับโยเซฟในอียิปต์เลยครับ คือทั้งสองคนเป็นเชลย คนหนึ่งดาเนียลก็อยู่ที่เปอร์เซีย คนหนึ่งก็คือโยเซฟนะครับอยู่ที่อียิปต์ ความพิเศษ ที่เหมือนกันของทั้งสองคนนี้ก็คือพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขา ก็เลยทำให้งานทุกอย่างที่เขาทำนั้นจะดีเลิศ กว่าคนอื่นๆ และกษัตริย์ก็ทรงมองเห็นอย่างชัดเจน แล้วก็พยายามที่จะโปรโมทเขานะครับให้กลายเป็นผู้ปกครองนะครับ กรณีของ ดาเนียลก็คือต้องการจะโปรโมทให้เป็นผู้ปกครองอาณาจักรเปอร์เซีย กรณีของนะครับโยเซฟก็ถูกโปรโมทให้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอียิปต์ เห็นไหมครับทั้งที่ดาเนียลหรือโยเซฟเองนะครับเป็นทาสชาวยิวนะครับดาเนียลไม่ได้เป็นขุนนางชาวเปอร์เซียแต่อย่างใดเขาเป็นเพียงทาสคนยิวคนหนึ่งที่มาอยู่ที่อาณาจักรเปอร์เซีย แต่เนื่องจากเขามีพระเจ้า อยู่ในชีวิตของเขาทำให้ชีวิตของเขาโดดเด่นทำให้จากคนธรรมดาสามัญกลายเป็นผู้ปกครองของอาณาจักรเปอร์เซียได้พี่น้องครับเรามีบทเรียนที่เราได้รับจากเรื่องนี้ก็คือไม่ว่าในอดีตนั้นเราจะเคยเป็นอะไรมาก่อนไม่สำคัญ ก่อนที่เราจะเป็นคริสเตียนเราจะเคยเป็นอะไรมาก่อนไม่สำคัญแต่เมื่อเรามาเป็นคริสเตียนแล้วและเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอเหมือนกับที่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าดาเนียลดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ โดยเขาใช้ชีวิตกับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าวันละ3 ครั้งอันนี้ก็แสดงว่าเขาเป็นคนที่มีชีวิตใกล้ชิดมีชีวิตที่ติดสนิทมีชีวิตที่พึ่งพาพระเจ้าและไม่ใช่บางวันนะครับบางครั้งรอให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นเท่านั้นจึงจะเข้ามาติดสนิทจึงจะเข้ามาพึ่งพาพระเจ้าถ้าไม่มีปัญหาก็จะไม่ค่อยมาพึ่งพาพระเจ้าไม่มีปัญหาก็ไม่ค่อยนมัสการไม่ค่อยอธิษฐานไม่ค่อยไปโบสถ์ไม่ใช่อย่างนั้นครับดาเนียลอธิษฐานกับพระเจ้าเช้ากลางวันเย็นเป็นปกติแสดงว่าเขามีชีวิตที่ติดสนิทมีชีวิตที่พึ่งพาพระเจ้าเมื่อเป็นเช่นนั้นพระเจ้าก็อยู่กับเขาก็เลยทำให้ชีวิตของเขาและงานของเขาโดดเด่นมากกว่าคนทุกคนที่รับราชการอยู่ในอาณาจักรเปอร์เซียเช่นเดียวกันครับถ้าเราเป็นคริสเตียนเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้านะครับโดยมีชีวิตที่พึ่งพาพระเจ้ามีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าในการใช้เวลาอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์และดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระคัมภีร์อย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของเราและงานของเราก็จะโดดเด่นมากกว่า ใครๆในบริษัทและในองค์กรที่เราอยู่แม้ว่าเราอาจจะไม่มีต้นทุนที่สูงมากในบริษัทนั้นแต่เพราะว่าเรามีพระเจ้าและชีวิตของเราดำเนินตามพระเจ้าดังนั้นคนก็จะเห็นทั้งความสัตย์ซื่อเหมือนที่คนเห็นความสัตย์ซื่อของดาเนียลและคนก็จะเห็นความสามารถของดาเนียลเรามีของประทาน เรามีความสามารถที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับเราและเมื่อถึงคราวที่นะครับบริษัทนั้นจะโปรโมทนะครับเขาก็จะโปรโมทตัวเราเองก่อนเราจะเป็นตัวเลือกตัวแรกในบริษัทที่จะถูกโปรโมทจากพนักงานธรรมดาเป็น supervisor หรือจาก supervisor เป็นผู้จัดการเราจะกลายเป็นหัวไม่เป็นหางเจริญสูงขึ้นทางเดียวและไม่ตกต่ำลงพี่น้องครับลักษณะชีวิตของดาเนียลเป็นลักษณะชีวิตที่ดีมากเขารับผิดชอบหน้าที่อย่างดีที่สุดเขาไม่มีข้อบกพร่องในงานที่คนอื่นจะหาเรื่องได้เลยเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ไม่มีใครจะหาเรื่องเขาได้เลยชีวิตของดาเนียลใน Marketplace หรือในพื้นที่ชีวิตเป็นชีวิตที่ดีจริงๆชีวิตของเราทุกคน ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพื่อเราจะได้เป็นตะเกียงที่ส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิดผมก็เคยอยู่ใน Marketplace มาก่อนที่จะมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาตลอดเกือบ10 ปีที่อยู่ที่บริษัทนั้นเราก็ทั้งคู่ผมและภรรยาพยายามทำตัวให้ เป็นแสงสว่างให้กับคนทุกคนได้เห็นพระเจ้านะครับมีมาตรฐานชีวิตที่แตกต่างจากคนในบริษัทที่เราทำงานอยู่ยืนหยัดในหลักการพระคัมภีร์ไม่ทำอะไรที่ขัดแย้งกับพระคัมภีร์นั่นก็เลยทำให้ชีวิตของเราดังชีวิตของเราเป็นแสงสว่างชีวิตของเราคนในบริษัทเห็นได้อย่างชัดเจนเขารู้ว่าเราเป็นคริสเตียนเขารู้ว่าเรามีโบสถ์ในวันอาทิตย์เขารู้ว่าเราต้องไปโบสถ์ในวันอาทิตย์และเขาไม่มายุ่งกับวันอาทิตย์ของเราเขารู้ว่าเราจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์หลังเลิกงานเหมือนกับคนอื่นๆเขารู้ว่าเราจะไม่ไปผับไปปาร์ตี้เหมือนกับคนอื่นๆเขาพาคนอื่นๆไปทั้งหมดแต่ไม่มายุ่งกับเราทั้งสองคนเลยนั่นก็คือลักษณะ ชีวิตของเราที่ทำให้คนในบริษัทหลายคนได้มารู้จักกับพระเจ้านะครับมากกว่า10คนในบริษัทที่ผมนะครับทำงานอยู่นะครับเขาค่อยๆมารู้จักกับพระเจ้าเพราะชีวิตของเราที่สัตย์ซื่อนะครับเป็นคำพยานที่ดีนะครับจำได้ว่าในระยะ5ปีแรกนั้นไม่เคยลากิจไม่เคยลาป่วยเลยนะครับเพราะว่าพระเจ้าอนุญาตให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนั่นก็คือเรื่องของความสัตย์ซื่อและเมื่อพระเจ้าอยู่กับเรามีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเหมือนดาเนียลก็คือความสามารถในหน้าที่การงานนะครับผมเป็นฝ่ายขายเป็นเซลล์นะครับภรรยานั้นเป็นฝ่ายบริการลูกค้าแต่ผมนั้นเป็นฝ่ายขายและผมก็นะครับประสบความสำเร็จทั้งที่นะครับเป็นคนไทยแล้วก็พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้แต่ต้องไปขายสินค้าให้กับแขกที่เป็นชาวต่างชาติทั้งสิ้นที่มานะครับภรรยาบอกว่าผมสามารถจะทำได้โดยพระคุณของพระเจ้าผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าและก็พระเจ้าก็ทรงอวยพรจริงๆนะครับพี่น้องจากเซลล์ธรรมดาธรรมดา เจอลูกค้า วันแรกก็ขายได้และหลังจากนั้นแล้วก็ประสบกับผลสำเร็จนะครับกลายเป็นเซลล์ที่ทำรายได้สูงที่สุดในบริษัทและในที่สุดก็ถูกโปรโมทเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนั่นก็คือ เราก็แสดงให้เขาเห็นว่านอกจากชีวิตที่สัตย์ซื่อชีวิตที่เดินกับพระเจ้าแล้วเราก็ยังมีความสามารถในความรับผิดชอบในงานที่เราทำอีกด้วยนะครับโดยที่เรารู้ว่าความสามารถนั้นไม่ได้มาจากตัวของเราเลยแต่เป็นความสามารถที่มาจากพระเจ้านี่อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้นะครับคนในบริษัทค่อยๆทยอยมาเป็นคริสเตียนมากกว่า10คนแท้จริงแล้วคริสตจักรของเรานั้นเริ่มต้นจากกลุ่ม care นะครับที่สมาชิกใน care นั้นเป็นคนที่อยู่ในบริษัทที่ผมทำทั้งสิ้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่บอกว่าถ้าเราเดินกับพระเจ้าเรามีชีวิตกับพระเจ้าชีวิตของเราจะโดดเด่นทั้งในหน้าที่การงานและอื่นๆแต่พี่น้องครับก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเดินกับพระเจ้าที่มีชีวิตที่ดีใกล้ชิดกับพระเจ้าแล้วเราจะไม่ถูกข่มเหง ดาเนียลถูกใส่ร้ายว่าไม่จงรักภักดีต่อกษัตริย์และถูกโยนเข้าถ้ำสิงโตดังนั้นแม้ว่าเราจะเดินกับพระเจ้าเราจะยืนหยัดแต่เราก็ไม่ได้รับการยกเว้นจากการที่จะถูกข่มเหงผมเองก็ถูกข่มเหงเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีเจ้านายคนใหม่ที่มาแทนผู้จัดการคนเก่าก็พยายามที่จะบังคับให้เราทำงานวันอาทิตย์พยายามที่จะบังคับให้เราไปดื่มไปต่างๆแต่นะครับและเราไม่ไปทำตามที่เขาต้องการเขาก็กลั่นแกล้งเราเช่นไม่ยอมให้ลูกค้ากับเราหรือทำอะไรต่างๆมากมายแต่เราก็ไม่เป็นไรครับยืนหยัดอธิษฐานกับพระเจ้าในที่สุดพระเจ้าก็อยู่ข้างเรานะครับผู้จัดการท่านนั้นก็อยู่ไม่ได้เพราะว่ามีเรื่องกับเจ้านายแล้วก็ต้องลาออกไปพี่น้องครับแม้ว่าเราจะเป็นคริสเตียนที่ดีในที่ที่เราอยู่ใน Marketplace ที่เราอยู่ชีวิตก็ดีความสามารถก็ดีแต่เราก็อาจจะถูกข่มเหงถูกใส่ร้ายได้แต่ไม่ต้องกลัวครับพระเจ้าจะปกป้องเราเหมือนที่พระเจ้าทรงโปรดปกป้องดาเนียลจากถ้ำสิงโตอาเมนไหมครับอย่าลืมนะครับขอให้เรามีชีวิตที่ดีกับพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเพื่อชีวิตของเราจะโดดเด่นใน Marketplace และจะทำให้คนมากมายได้มารู้จักกับพระเจ้าของเรา ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายรู้ว่าเมื่อเรามีชีวิตกับพระเจ้าเมื่อเราติดตามพระเจ้าเมื่อเราเดินกับพระเจ้าชีวิต และงานของเราจะเป็นที่โดดเด่นในบริษัทคนจะยอมรับและเมื่อเราประกาศเรื่องราวของพระเจ้าคนจะยินดีฟังขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของดาเนียลที่เดินกับพระเจ้าและได้รับการโปรโมทจนกลายเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานขออวยพระพรพี่น้องคริสเตียนทุกคนที่ทำงานอยู่ในบริษัททุกๆบริษัทให้เขาเป็นคนที่สัตย์ซื่อให้เขาเป็นคนที่รับผิดชอบในหน้าที่การงานและให้เขามีความสามารถที่จะทำงานนั้นและเมื่อถึงเวลาที่จะมีการโปรโมทเขาจะรับการโปรโมทให้เป็นหัวไม่เป็นหางเจริญสูงขึ้นเดียวและไม่ตกต่ำลงเพื่อพระเกียรติจะเป็นของพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะถามเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ พี่น้องครับเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเรา วินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีแห่งสิทธิอำนาจเป็นวินาทีของความเชื่อฤทธิเดชถ้าท่านจะเชื่อในสิ่งที่ท่านจะพูดต่อไปนี้จริงๆท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บในร่างกายทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้จงออกไปจากร่างกายทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนครับ อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านมี QR code เมื่อท่านสแกนหรือท่านถ่ายรูปท่านจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านนะครับอย่าลืมส่งนะครับลิงก์มานาจานใหญ่ที่ท่านกำลังฟังอยู่นี้หลังจากฟังจบแล้วส่งไปให้เพื่อนของท่านบางคนที่อาจจะไม่มีโอกาสได้ไปโบสถ์หรือนะครับอยู่ในที่ที่ยังไม่มีโบสถ์หรืออะไรก็ตามครับส่งลิงก์ไปให้เขากดติดตามนะครับทุกวัน 9 โมงเช้ายกเว้นวันที่จะมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook ของคริสตจักรถ้าเขาไม่มีเวลาที่จะเข้ามาชมตอน 9 โมงเช้าเขาก็ยังสามารถมาติดตามย้อนหลังได้ในช่องทาง YouTube ของคริสตจักรตลอดเวลาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัย โอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข